เจอร์วอนต้า เดวิดโอด คนเกลียดจนมองข้ามฝีมือไป เจอร์วอนต้า เดวิดเป็นนักชกที่ถูกยกให้เป็นไมค์ไทสันขนาดเล็กหลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่เขาเริ่มชกอาชีพเมื่อปี สองพันสิบสาม เขาเองก็ได้สร้างไฟที่จบแบบไม่ครบยกหลายต่อหลายครั้ง โดยชกไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไฟ ชนะน็อกไปถึง ยี่สิบห้า ไฟ คิดเป็น เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และจนถึงตอนนี้ เขาก็ขึ้นชกอาชีพเพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ ยก คิดเฉลี่ยคือ สี่ ยกต่อหนึ่งไฟเท่านั้น จากสถิติดังกล่าว ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นนักมวยหมัดหนักจอม knockout และเมื่อผสมเข้ากับฝีปากของเขา ทำให้เขาคิดว่าเขาถูกมองข้ามในเรื่องของทักษะฝีมือการชกไป โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมถูกมองข้าม ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเป็นนักชกที่ถูกเกลียดมากที่สุด ผมคิดแบบนั้น เจอร์วอนต้า เดวิดตอบ เมื่อถูกอ้างอิงในเรื่องที่ทักษะในการชกมวยถูกมองข้าม เพราะสถิติการชนะน็อกของเขา โดยทางเจอร์วอนต้า เดวิดมีกำหนดการชกกับเฮกเตอร์ ลูอิส ในเช้าวันที่ แปด มกราคมนี้ และหลังจากนั้นคาดว่าเขาจะขึ้นชกกับทางไลอันกาเซีย ที่ในตอนนี้ได้ทำสัญญาชกกันแล้วนั่นเอง